อย่าเชี่ยอยู่เร็ว มาหัวเท้าเลยเอาเร็ว
อันนี้ไม่ไก่ก้าวอ่ะ
เอาวิทย์เอาปับวิทย์ เอา วิทย์เอา วิทย์ไม่กลัว
มันไม่ไก่ก้าวมันจะไม่เปื่อนก้าวอันนี้
กล้องไม่ยน
เอออยู่เก๋จริงอันนี้ ถือว่าเราจริงอย่างนี้
นี่ว่าเขาเส้นนี้ได้ตัวนี้
เออว่างได้
เออ
ของเรามันไม่ยิกนี่
โอ้ย เออ เออ หลายปีแล้วกันตัวนี้
มาเดี๋ยวมั่วโยกแกยินเด็ก
โขกไปได้ไหมไอ้เขาไปได้ไหมเลย
อ่ะ หลับตึงได้ไม่ได้
เนาะ
เออไปพี่เราวักแกร้องเราเลย
เย็ดว่าลุยนู่นกันเลย เละเหมือนเย็ดว่าไม่มา
ดำไม่จน
เออไม่จนนะไอ้นี่
ดำนี่มัน
ไม่จัง
โอ้โอ้
ตายเปลี่ยนยิงจนอย่างเดียวอันนี้ เอาพี่น้องฮึ
มาถือเองมา
ฮะ
มาถือเองเหรอหรือว่า
ไม่ได้ไม่เปลี่ยนที่นะ
ควาดมันถือมันจับ
โตปกติอันนี้
เลยเพิ่นคิดก็เลย ที่ว่างของเราต้นหนองต้นหนองว่าไงรุ่นเดียวกัน
<laughs>
ว่าไงรุ่นเดียวกัน
ดีไหม
ดูเดือดว่าไงรุ่น
อะไร ไอ้รุ่นนั่นได้มั้งไหมไปลงมาดู
เออ
ลูกปักไว้หนวล
เอกไปแล้วอ่ะนาป้ากัน
เร็ว
เย็นอยู่ตา
ไปเพิ่นเต้งอยู่เจ็บไหมเร็ว
นี่เดี๋ยวเราฮักมันจะวิ่งแต่บัดอยู่นี่
เร็ว
เข้าระวังมาเลย
ได้ได้นะ โอ้มันเยอะอยู่เลย
แควกจังนะ
เร็ว
มันไม่ไก่เเก็บ
อืม
หลังจากที่จนเนี่ย
ไอ้นู่นที่มันจนร้อยมันบอกไอ้นู่นยิกเลย
รู้จะได้มั้ยเลย
อืม
มันไอ้นู่นจนอ้ายมันเลย
รุ่นจนเนี่ย
ไอ้นู่นยิกจนมันนี่
รุ่นถูกเดียว
เราเลยกันมันจะต่อไม้ หน้าจอบที่ดำๆได้เลย
เออไม่จบ เร็ว
ไม่จนเลยวะวันนี้เลย
เร็ว
เป็นหลังตุกเจียงเลยดิตุกเจียงมาลั่งเลยดิ
บึกดิ
หลังด้านกัน ไม่กล้าจนกัน
เอาตำเต่าวิบเลยตำเต่าวิบเลย เร็ว ตั้มอยู่หน้าเดียวเลยแล้วเนี่ย เร็วเร็ว แม่จุ๊บเอา บึก เร็ว ไม่ทำเลยแบบนี้ ถ้าเป็นตัวนี้
ไม่โกรธตี
ไอ้โลกไปเลยเหรอนี่
เอกไปเลยอันคิวนะพีเตอร์หยัดแม่มเย็นอยู่ตา
โอ้ย ลองโค้งเลย
โอ้ยโอ้ยจีเตียน
เอาคิดว่า
เจ็บเตียนจีเลย9 โมงเติบเลยเตียน อ่าหน่ะที่เดี๋ยวอัน ตุบไปที่หลังด้านหยัดแม่ไม่จนอยู่
ผิดฝักเดียวแล้วชาตินี้
เออเอกไปเลยอ่ะ
ไปเลยครับบ้าง
อันไหนลืมเลยอ่ะ
ยึดแบบยึดแบบ โอ้
มันหลงเล่เร่งเพื่อนอยู่ก่อนนะ
หลักๆทางด้านนี้
หลงเล่ว่าดูเร่งได้ไหมนะ
มันต้องไปเร่งก่อนนะว่า
มัน
ต้องวัดเร่งก่อนนะว่า
หวัดเร่งนะ หน้าว่าเร่งมันรู้ไม่ได้ถึงไอ้เปื่อนจนก่อนนะ อันนี้ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนะ ทุกคนกระดำ ทุกคนมันทุกคน ตัวมึงหัวเท้าเลยแหละ ไม่เจ็บมัน
ผมไม่เจ็บมันไม่ทำนี่ อันนี้บอกนู่นทำมันก็ทำ อันนั้นจียอดก็มั่งเลย
รุ่นน้องที่
อันนั้นจียอดก็มั่งเลย
เร็ว
ตุบไปหลังด้านไปตุบไปหลังด้าน เออตุบไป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  ตุบไป
เอาเร็ว
ตุบไป
เอาลบเลย
มันตาเปื่อนหมาหน้าจริงไง ปั่นรอยร่องปั่นรอยร่อง
ลบแล้ว
เอกไปเร็ว ป้าก็ตาหลังด้านเดี๋ยวแม่มันจุดแล้ว
มามันลบ เขาเลยรักษาไม่ได้เลย เขารักษามันสั่น
มันดันเร่ง
เออมันจับไม่ได้เลย
ก็ยาวกลางดันกลางต่ำอยากได้ ต่ำไม่เป็น
เราได้รักษาของเขา
ดีเลยนะไอ้ก็ร้อนมวยแต่มั้ง
เออ
เล่มันนี่ต่ำกินหนบเลย
ฮึ
นานแน่แบบนี้ <laughs> ไม่กวาดกันก็ ไม่ใหญ่เนี่ยใช่ที่20 นาทีเลย
ไม่โม่เลยประมาณ
เดี๋ยวโม่แต่มัน
ต้องกัน ยังไม่เหลวนะว่า
เหลือต่างหน้าปากเลยตับรอยยศ
เพื่อนตั้มเรา
มันตายอ้วนนี่ แต่มันไม่ได้อ้วนเลยนู่นมันป่าดีที่ นู่นไม่จวนกวาดไอ้
มันใจเย็นกัน
เย็นมากนะ
เย็นมากเกินก็ได้ ไม่ใช่จะเจ็บ
เย็นจนเอกไม่เลียวกันเปื้อนยศ หลังด้านนี้เกลื่อนไม่ได้เลยกันเนี่ยนะได้ตีต่อกัน
หน้าแตงกันครับนี่แตงได้
ได้ตีต่ออันปลายอดไม่กัดเลย
ว้า
ยังไม่เลียนตับปลายอด
ว้าเลยว้าเลย ตับโยนมันยิ่งเลย
เออตีปูนก็ตี เออมันตีปูนไป
โอเคถึงแล้ว
โอ้หัวนี่เย็นเสียงปูนนัดเลยเนาะ กึกขึ้นได้นะ
แม่จริงแล้วกันนี่เสียพูดอ่านเลย โดกเดียวอ่ะ
เอ้ย เอ้ย ดีเหมือนกันคุณว่างไหมเนี่ยเอง
นั่นแหละ เอาวิ่งกันมา
อย่ากริบตาอย่าตาบิด กล้ำกริบตาเบลออยู่
จนเลยแต่ดำนี่นะผมไม่โกรธเลย
ถ้าไปตัวอื่นหมูบ้างนะ เรามาพี่
เออไม่โกรธเลยก็
กินต้มมากนะเลย
เย็นเกิน คุณตกนะ
เฮ้ย มันชนทุกคุ้มด้วยแต่มันว่างกับไอ้รุ่นก็ดีอ่ะ ไอ้รุ่นบุกปักเดียว
ไอ้นุ่มหยิกกวัดเลย
นู่นบุกกว่า
ว่าหยิกกวัด กาตั้งอันนี้ นี่หลังด้านมันหยิกกวัดได้นี่ มันเขี่ยหน้าอย่างเดียว หลักต่อตีที่
แต่หลังจากเล่นประโยชน์อย่างเดียวนะ
เห็นไหมก้มมันเหมือนก้มต่อไม้ที่ ก้มก็เลยที่
เล่นอยู่เลย
10 นาทีเลยอ่ะ
พลาดตรงนี้กว้างเลย ทุกลำชาติได้ตัดบางเดียวนี่ ถ้าเป็นตัวอื่นมันทำมัง ทำมังดา
ไม่วิบตีนะ
เร็ว
หน้าว่าผมเร่งมากว่าเดิมถึงมันวิบเจได้นะ แต่รอบก่อนนั้นก็เราเร่งมันไม่มากแต่ได้ ก่อนนู้นทำวิบไว้
มันประตูประตูรู้แล้วดิ
ถ้ามันทิ่มมังก็ได้นะถ้าได้วิบนะนี่มันไม่
ตัวโน้ไม่โกรธเลยเห็นไหม
ไอ้ดำนี่มันกันอย่างเดียว เร็ว
<laughs> ไม่ปลื้มเบอร์เวลาจุนจอบว่าเย็นๆยาย เออ <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องเก็บ <laughs> ไม่ไก่ต่อกิ้วอยู่ไม่ปลื้มเอาตา ไม่ปลื้ม ตั้งได้แต่เดียว มาปล่อยถึงรัวเดี๋ยวมันดีดเอง ดีดออกกลางเอง
รับรุนแรง ไม่เจอหน้ากัน ปลายอดล้วนๆเลยนะครับนี่
เออประโยชน์ดีจริงนะโตกเปเลย
สายฟ้าเลย
ไม่กินได้เลยก็ เออเย่ไปตี้เย่ไปตี้ เย่ไปตี้ เย่ไปตี้เออเย่ไปอะไร ไม่จนนะ เล่ที่กินปลือ
มันบอกว่าสายฟ้าที่ตัวนู้น
เล่ที่มันจะตำหมดปลือเปือนตำมันแบบนั้น
ที่ผมมา อาวิทย์วรวิทย์
เฮ้ยมึงตำตัวไหนวันนี้
อาวิทย์ไม่เจ็บมั้งอาวิทย์
<laughs>
อาวิทย์สายมังอาวิทย์ เร็ววิทย์
เฮ้ย
สายมังวิทย์
เร็ว
สายมังวิทย์บึกไปดิ บึกไปดิ หัวด่ะ เร็ว
<laughs>
ไปติดเลยเดี๋ยวเราเที่ยวเราพวกมันเต็งตกกาว จบพวกอะไรอยู่ดิ พวกไอ้ เราบอกพวกไอ้รุ่นนี้เต็งพวกไป เร็ว พวก
มาเลยเหนื่อยเลียวตึนนะ
พวกไอ้ พวกมังดาบึกดิ บึกดิ
หลังด้านมันเดินมาย่ามกันเลย
ไม่เมื่อไอ้รุ่นเดือนยามนะ
มัน
เฮ้ย ก้าวนี่มันเดินมันสายขวาสายขวาดู เนาะ วันนี้มันต้องเดินเลย
ของเราไม่โตไอ้
เร็ว
มันไม่ประตาเลยก็มันเล่นกองเต้นใหญ่
ติ้ง
ไม่เล่นกลุ่มกลางมันกลุ่มแล้วมันไม่ประตาเลย
สายขวาสายขวาสายขวาดู
มันตากองเต้นเบาด้วยเลย ว่าแบบนี้
เฮ้ย หวังจะบอกว่างับพวก
มันเองไปเลย
พูดนั่นเร็ว
แต่ไม่บอกปล่อยยอดกันจนเร็ววันนี้เจ็บก็
เออมันเจ็บกันนี่นะ
มัน
เร็ว
น่าวิธีทำจนได้นะพอเจ็บ
อืม
มันคิดกันวันนี้ได้เลย
ใช่ มันจะ
จนใจความคิดกัน
มันไม่เจ็บมันไอ้ดำไอ้เจ็บนี้
อันในตาหรือมันนั่นเลย
อารมณ์กว้างแล้วนะ
มัน อ่ะ <laughs> ไม่ได้แล้วแบบนี้ ไม่จุนเบ เอกเม็ดแบบนี้ ตาบอดแล้วพี่ตื้อหยัดแม่ไอ้เพื่อนโตละ
โอ้
หยัดแม่มือ
โอ้ เออ
อันนี้หยัดแม่ไม่ตั้มก็ตาเพื่อนต่อตายแล้ว
นั่น หลับเรียบเอา ให้เปิดบุกไปได้มันหลับเรียบ ดู ดู นี่เปิดบุกจริงดิเด้อพอบุกเปิดบุกมันชวน ดู จะยินนี่ตัวนี้ บุกมั่งอะไร
มันไม่รู้ขึ้นกลัวไอ้ตุกเรือพลัดนี่
อืม มันใจเย็นนะเว้ยนี่
แสดงกับหัวนี่จนกับตัวรุ่งไม่ได้เลย
มันใจเย็น คือหนุ่มมุกแป้งเค็มมันหรอกเพื่อนตอนนี้นะ
มันก็จะแบบเมียปลื้อหยัดแม่ บ้าจริงหัวนี่
เล็บลิ้นเลี้ยรู้เลี้ยเลี้ย
เออ ก็จะแบบเมียนะบ้าจริง หัวเลี้ยวจริงนี่
เออจูบ
เออ
อ่า
ก็จะแบบเมียหยัดแม่หัวเลี้ยวใจไม่จุนอยู่
เออ
แล้ว
ว้าเจ๊งแล้ว
แล้ว
ไอ้ไรมาดิ
หยัดแม่มันจากเป็นร่องปั่นรอยขึ้นเมื่อเลยทีนี้
โอ้นี่มือ
ไม่จ่ายเลี้ยวจังหวะไม่จ่ายเมียเลี้ยวจังหวะไม่จ่ายเลี้ยวไม่จ่ายเลี้ยว ไม่จ่ายเลี้ยวจังหวะไม่จ่ายเลี้ยวตียันไม่จ่ายเลี้ยวปิดราบเลี้ยว
เจ๊ง
เอาตาทีนี้ไม่จ่ายเมียเลี้ยว
อ๋อมีอะไรแล้วเขาเต้งตา เต้งตา
ลาว
เรียกเพื่อนเจ้ยล่ะเพื่อนหน้าพวกอีกนี่เพื่อนเรียกเพื่อนเลย
นักจริงจัด ไอ้แด งานก็กันแล้วทีนี้
จุ๊บไปเด่นวะ
ของเจียว่าไม่นุกเลยนะ สามร่องเนี่ยสามร่อง เอ๊ะต่ำเลยปอเลยได้ดิ อันนี้ ต่ำเลยดิ ไว้ไม่ไว้ก็ได้รู้ ทำไมไว้ก็ได้จักเตีย โอ้ยโอ้ย เต้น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  เต้นหน้ากลาง เต้นกลึงรายเลยอ่ะเริ่มเต้นหน้ากลาง เต้นมาเต้นไอ้กองเจียเลย อ่ะขึ้นเบอร์เลยอ่ะ <laughs> แดงกระจุนเป็นอีตายอยู่เลย ไม่ประดาเลยกัน มึงคิดแต่ว่าเป็นต่อไม้เนี่ยบิดแม่ม มึงอยู่ว่าหมูไปทักจุดก่อนนะ กูนี่ใจตะน้ำปินนะ มันหากลางไม่พบดิ
อยู่ตัวไหนลงอ่ะพี่ ดึงลงตัวเองเลย
หลังร้านก็เลขนี้
คนได้เนื้อนี่
คนได้เนื้อมาหัวนะ
คนได้เนื้อ
เนี่ยเวียนแบบเนียนก่อนออบเลยผม เอาไว้อยู่
โอ้โห เ
เอาออกไป เอ้ย เปรียบกันไป เปรียบกันไปดาอันนี้
ตั้งกาดช่วยกันตายอยู่นี่มันนี่
ผมได้อย่างนี้อย่างตัวตอนได้วันนี้ ถ้าเหลือเต็กแล้วก็เราหยัดฟอร์ม เม็ด ฮะ ต่างด้านไปเม็ดตีเนาะ จนบายๆเลยก็เรานวลเลยอ่ะ
นู่นป้าเล่นนั่นเลย นู่นที่ป้าเวียดไปเวียดมา
หน้าเก๋ได้เดี๋ยวนะ หยิบด้าม มันไม่ทำไรกันเลย เก๋ได้เหรอ เอาดักตีมันถึงพ่อเหรอ
ปวดว่างอะตัวเดียวมันขึ้นกันวะ
สู้ไม่ได้
เจ็บเปล่าๆดิ
เฮ้ยไม่ถึงใจกลงที่เก๋ก็เรียกแต่ว่าที่บ้านเลยอ่ะ
โอ้เอาแล้วครับวิบเลยครับ วิบกันแล้ว วิบกันแล้ว โอ้ วิบแล้ว
เม็ดแล้วเนี่ย
โพแล้วตอนน้ายังไม่แล้ว เต้ยนี่เต้ยกับกูเต้นไปแล้ว ม้วนดีจำนี้นะ
นวลแล้วไม่ได้หรอก็ผม
ม้วนดียังไง
ไม่แบบนวลแล้วไม่ได้หรอ
มาพอได้เลย
ฮะ เออ เออ
ครับ
<laughs> ได้เลยเว้ย มานวลแล้วจริงอันนี้
แต่มันไม่ทำเลยมันตาม้วนอย่างเดียว
เออมันตาอ้วนอย่างเดียวจริงอยู่นี่
โอ้ต้องถึงหน้ามั้งนะ
โอ้กี้เหรียญ ดีจริงหลังด้านนี้วะ มันรุ่งกันเลยกี้ใบนะ เนี่ยว่ารูปยนต์ดี
นั่นไม่ไปหน้าเลยเว้ย
มันปล่อยหน้ากันมันรู้ไม่ได้มันรู้เลยอ่ะ
อาจารย์
มันตัวกี้อย่างด้านนี้จึงดี
จักนะ
เออจากก็ได้เอาละ
จักนะ
เออจากนะ มันรู้ไม่ได้ มันไม่ตีก้าวปลือมันจุนดีเอง
จ้ามัน
มันอยู่จ้าดีเอง
มันเดี๋ยวมันจับกันอย่างเดียว
เออมันทำได้ไม่ได้มันหลงทำเรียกเดี๋ยวมันเต้นไปก้างเต้นไม่ได้ก็สู้ไม่ได้เนี่ย
จับกันอย่างเดียว
ตอนนี้หยุดกระจักเลย
เอาไป
สู้ไม่ได้
ไปจากบกนะ
นั่นเลยนะอย่างว่างหัวจักเลย
เอาละเอา มันกลัวตกใจดู